ไม่น่าเชื่อว่ารู้รสความต่าง
บอกว่าแบบเฮ้ยแม่งถึงเวลาแม่งกูสายตาสั้นกูต้องขนาดนี้เหรอวะอะไรเงี้ย
รสเหมือนไวน์เลยอะ
มันคือมันคือ มันคือไซรัปอ่ะ
หนูจะกินมี
มันคือคล้ายๆไซรัปแอปเปิลนะเว้ย
อ่าฮะ
มันคือฉันไม่รู้ว่ากินยังไงนะคือเห็นฉันเห็นแกกินกินเยอะฉันก็เลย
เออเออเออ เดี๋ยวฉันชงคอมบูชาให้แกชิมด้วย
ต้องห่างไกลนิดนึง
ปุ้ยว่ามันมีวิธีทำที่คล้ายๆกับแบบเป็นการหมักแบบธรรมชาติใช่ป่ะ
มันคือการหมักธรรมชาติ
อือหือ
เออมันคือการหมักธรรมชาติแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ย คือเอาน้ำตาลมะพร้าวมาแล้วบ้านฉันเนี่ย
อืม
คือนิสัยคือ ไม่ชอบซื้อของกินกัน
ชอบทำกินเอง
เออเขาว่าเพราะว่านั่นแต่ว่าอันเนี้ยมันหมักนาน8 เดือนอะไรเงี้ยแก9 เดือน คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ อันนี้ คุณปุ้ยนี่
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเ
บอกว่าไม่อยากให้เห็นหน้า
ราเอง เฮ้ยดูได้ดูได้
<laughs>
อันนี้จะมาให้ลองเรื่องของ น้ำตาลที่หมักแล้วมาจากน้ำตาลมะพร้าวที่หมักแล้วนะครับ
น้ำส้ม
เออน้ำไม่ใช่มันมาจากน้ำตาลมะพร้าว
อ๋อ
หมักประมาณ8 เดือนนะครับ8 ถึง 9 เดือนแล้วว่ามันก็จะได้น้ำส้มนะครับซึ่งน้ำส้มเนี้ยเราไม่ได้ใส่มันไม่ได้ใส่สารกันเสียมาเลย คือมันหมักตามธรรมชาติแล้วมันก็ตกตะกอนตามธรรมชาตินะครับ
แล้วมันต้องเก็บในที่เย็นไหมคะอย่างนี้
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
อ๋อเพราะว่ามันเป็นการถนอมอาหารไปแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นการถนอมอาหารไปแล้วก็
อ่ะมาชิมค่ะ
มาชิมนะครับว่า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวร้านตี๋เย็นตาโฟนะคะตรงประตูผีที่มันดังๆอ่ะเดี๋ยววันนี้จะลองมาชิมน้ำส้มที่ทางร้านให้มากับน้ำส้มสายชูหมักจากน้ำตาลมะพร้าวของแบกนะคะ
ใช่ใช่ครับ ก็เดี๋ยวลองดู
อันนี้นะเป็นน้ำส้มธรรมดา
นี่ ใช่ถ้วยกว่าส้มธรรมดา
ถ้วยที่มีลูกชิ้นกับถ้วยที่มีเกี๊ยวปลา
เออเออ
แยกกันละ คือมันก็อร่อยอ่ะ
มันอร่อยคือจริงๆก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยอยู่แล้วด้วย
อืม
<laughs> จริงๆ
บังเอิญซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยจริงๆควรซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านจืดไง
เออ เออใช่ใช่จริงๆถ้าลองอ่ะต้องลองอาจจะต้องลองแบบร้านจืดนิดนึง
เออ ไม่เป็นไรแต่มันต้องมีความต่างอ่ะ
อันนี้ทดลองกันจริงๆนะครับ
อืม
อร่อยก็อร่อยไม่อร่อยก็บอกกันว่าไม่อร่อย รสเออเอออันนี้พอชิมแล้วเนี่ย
อันเนี้ย รสมันจัดแบบปี๊ดขึ้นมากว่าแต่อันเนี้ยมันจะนุ่มละมุนกว่า มันไม่ใช่รสเปรี้ยวอ่ะมันเป็นรสเปรี้ยวที่มีรสหวานอ่ะ
รสเปรี้ยวที่มีรสหวาน
เออใช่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 อารมณ์นั้นเลย
อืม แต่ปุ้ยว่าอีกอย่างที่มันดีอ่ะ คืออย่างน้อยก็คือมั่นใจว่าอันเนี้ยมันทำจากธรรมชาติแบบใครๆก็รู้ว่าน้ำส้มสายชูอ่ะมันทำจากสารเคมี
เออใช่
มันเป็นเคมีซะเยอะอะค่ะแต่ว่าเราไม่มีทางเลือกเหมือนถ้าเราอยากกินอาหารรสจัดเราก็จำเป็นต้องกินเคมี
อืม อ่าใช่ใช่
เออแต่ถ้า
คือคือบางคนบอกว่าอยากกินหวาน
อืม
ก็ไม่ถ้าไม่น้ำตาลทรายก็เป็นพวกหญ้าหวานที่ทดแทนความหวานแต่ว่ารสชาติมันจะเพี้ยน มันจะทำให้ไม่อร่อยเออเออมันจะไม่ค่อยเออ
อืม มันก็จะมีกลิ่นธรรมชาติของมันไงเออเอ้ยเราชอบนะเราว่ามันแบบ ไอ้นี่ดีอะ มันนุ่มอะไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไง
เออมันเขาเรียกมัน
มันไม่ใช่เปรี้ยวปี๊ดเออ
ไม่เปรี้ยวปี๊ดเออเออเออมันไม่ใช่เปรี้ยวปี๊ด
อืม ไม่น่าเชื่อว่ารู้รสความต่าง
จริงนะมันมีผลใช่ไหม
จริง จริงจริง อยากให้ชิมอ่ะเอาช้อนมาให้ชิมนะ เฮ้ยเราจะเป็นโควิดไหม
ไม่ใช่ฉันชิมแล้วไม่เป็นไรฉันเพราะ
<laughs> ลืมจะให้อุ้ยไม่ได้
ว่า เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่อันนี้ก็มีนะคะ tie-in product นิดนึงส่วนอิสลาจะหมดแล้ว
<laughs> ถ่าย
นี่
ในรถยังอยู่
อ๋ออะไรมีอยู่มีอยู่
ในรถ เออ
ก็เอาไปชงกับกาแฟค่ะ
เนี่ยแต่จริงๆอ่ะฉันก็อยากแบบ
เออก็ต้องก็เราไม่อยู่
อันนี้หมดไปแล้วนะครับสำหรับที่ใส่น้ำส้ม
เฮ้ยเหลือก็หมดก็รีวิวอ่ะ
นิดนึง อ้าวนี่ไงเขารู้ว่ากินจริงเว้ยไม่ได้แบบ
แต่จริงๆนะรสมันต่างกันอ่ะมันนิดเดียวอ่ะแต่ว่ามันเป็นความนุ่มของรสอ่ะ
เฟกอ่ะ เออ
ซื้อที่อะไรก็ต้อง50,000 50,000
อันนี้เป็น
มึงควรมาถ่าย
น้ำส้มนะครับน้ำส้มมาถ่ายบ้านเพื่อนพอดีเพื่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทานอาหารนะครับเราก็จะได้เรื่องของ
นี่คนมา
เขาเรียกว่าอะไรนะ คือคนทนยิ่งกินเยอะมาตรฐานยิ่งสูงเอางี้ดีกว่า นะครับคือเราบอกว่าถ้าดีก็คือบอกดีต่อให้เพื่อนกันถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไอ้สินค้าของเราเนี่ยมัน โอเคขนาดไหนนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเพื่อนก็คือกลุ่มแรกๆที่ได้ลองชิมต้องบอกอย่างนั้น ลองจากผมถ้าเกิดผมตายเพื่อนก็ตายตามอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว งั้นเหรอ
คุณล้อเล่นล้อเล่น